อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่า ทำไมเขาถึงชอบคุณอีกอ่ะโอ้ เขาเป็น คุณลุงหินใจดีนะKing of Pentacles ธาตุดินพฤษภกันย์มังกรได้นะคะ อาจจะเป็นคนแต่งตัวเนียบดูดีเป็นแบบ คือคุณเห็นเขาในการแต่งตัวเขานี่แบบโอ้โหหัวจรดเท้าเลยนะคะ อาจจะเนี่ยเป็นคนที่แบบแต่งตัวดีอะแต่งตัวเนียบอะไรอย่างนี้แบบเป็นคนแบบ เสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะอะไรประมาณนั้นเปล่า หรือ คนคนนี้แหละนะที่แอบชอบคุณอะ แต่เขาชอบคุณเพราะอะไรเดี๋ยวสิ Temperance เขาชอบเพราะคุณอะเป็นคนไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบ ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับชีวิตคุณอะ Temperance ป่ะ โยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณอะสามารถแก้หรืออยู่กับสถานการณ์ได้ตลอดเลย ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเปลี่ยนไปในรูปแบบไหนที่แย่หรือว่าดี นะคะ Seven of Pentacles คุณเป็นคนที่ชอบลงทุน คุณเป็นคนที่ไม่อยู่เฉยเขาชอบนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาชอบ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบลงทุน ชอบไม่อยู่เฉยเหมือนกับคุณก็ได้นะไลฟ์สไตล์เขาอาจจะเหมือนกับคุณนะ ขออีก3ใบค่ะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีโปรเจกต์เต็มหัว คิดนู่นคิดนี่ ชอบทำ ชอบทำงาน ชอบลงทุน มองไปข้างหน้านะคะ ไม่ใช่คนที่นิ่งอยู่เฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ อ่ะ เห็นไหม Eight of Wands คุณเป็นคนที่ชอบเริ่มต้น เริ่มต้น ชอบการเริ่มต้น เริ่มต้นทำนู่นทำนี่ ในสายตาเขาคุณเป็นคนที่ริเริ่ม อาจเป็นคนที่ริเริ่มก็ได้ หรือเป็นคนที่ชอบ เริ่มต้นนะคะ ชอบการเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ย คุณ สามารถทำได้ดีนะคะ ในสายตาเขาเนาะ สมมติว่ามีงานใหม่หรืออะไรมาเสนอคุณเนี่ย คุณก็จะลอง คุณก็จะทำเนี่ย คุณไม่เคยกลัวเลย คุณแบบ ทำได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งแต่คุณจะขอทำก่อนนะคะ คุณไม่ใช่คนคิดเยอะที่แบบ มีบางคนบอกว่า เฮ้ย อย่าไปทำเลยนู่นนั่นนี่ คนทำเยอะแล้ว ทำแล้วไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย ไม่ผลกำไรไม่ได้อะไรหรืออะไร แต่ถ้าเกิดคุณชอบแล้วคุณอยากทำคุณก็จะทำเลย นะเขามองว่าความตั้งใจคุณนี่สุดยอดนะNine of Wands แต่เขามองว่าช่วงนี้คุณอาจจะตกงานว่างงานหรือเปล่า อาจจะมีเวลาว่างเยอะนะคะ Nine of Wands มันกลับหัว reverse นะ อาจจะมีเวลาว่างเยอะ คุณอาจจะโพสต์เรื่องราวที่โฟกัสที่ตัวเองนะคะ โดยที่แบบไม่ได้ทำงานอะไรหนักในสายตาเขานะที่เขามอง ในช่วงนี้เขาก็เลยอาจจะคิดว่าการงานของคุณอาจจะมีปัญหานะคะ หรือคุณอาจจะว่างงานในช่วงนี้ อาจจะไม่มีลูกค้าเท่าไหร่ นะประกอบกับช่วงเศรษฐกิจเป็นแบบนี้ด้วยเนาะอ่ะใบสุดท้ายปิดจบนะ เห็นไหม Two of Pentacles เมื่อก่อนเขาอาจจะลังเลที่จะเข้าหาคุณ แต่ตอนนี้เขาอาจจะแน่ใจแล้วนะคะ เพราะว่า Two of Pentacles มัน reverse กลับหัว เขาอาจจะตัดสินใจได้แล้วว่า เออ เป็นไงเป็นกันว่า ต้องลองสักตั้งที่จะเข้ามาหาคุณหรือมาพบมาพูดมาคุยมาสารภาพความในใจว่า เออเขาอ่ะก็สนใจคุณนะเขาก็ชอบคุณนะณระดับหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ฟินฟินกันไปนะ นี่คือกองที่2นะคะ เรามาดูกันว่าราศีธาตุแล้วก็ guideline จะบอกอะไร oracle เอาราศีธาตุก่อน5ใบนะ เขาจะอยู่ในราศีอะไรได้บ้าง5ใบ กองที่2เขาจะอยู่ในราศีอะไรได้บ้างคะ5ใบMercury เมถุนนะคะ ทอรัสพฤษภ เจมินายเมถุน มาราศีมีน เนปจูน เนปจูน ราศี มีน เจมินายเมถุนอ่ะ เจมินายเมถุนนะคะ Mercury ราศี เมถุน เมถุนหรือกลุ่มนะ Mercury Mercury ขออภัยมา Mercury เมถุนนะคะ เจมินายเมถุน Mercury เมถุน เนปจูน ราศีมีนนะคะ แล้วก็มาราศีมีนนะคะ คนที่เกิดวัน เดือนมีนา เอ้ย ราศีเมษค่ะโทษที มาราศีเมษนะคะ ราศีเมษทอรัส